ก็จะมีเรื่อง แทนน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เบาๆให้ฟังนะคะ วันนี้มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้นี่ไปเก็บมาจากป่าเมื่อกี้ เพราะว่าไปเดินป่ามา อันนี้ก็คือดอก ไม้สีเหลืองช่วงนี้นะคะ ช่วงสปริง ช่วงฤดูใบไม้ผลิ แต่ว่าวันนี้วันที่1มิถุนาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือใบ บลูเบอรี่เก็บมาจากในป่า เราเก็บได้นะคะ แต่ว่าอย่าเก็บเยอะ เก็บมาเพื่อประดับอะไรเงี้ย ก็เก็บมาได้จากป่านะคะ นิดๆหน่อยๆมาประดับนะคะ แล้วดอกไม้นี้ก็อยู่ข้างถนน ก็เลยเอามาประดับตกแต่งก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ซื้อ เอามานิดหน่อย เพื่อความมีสีสันในบ้าน แล้วก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า ทำให้เราสดชื่นได้มั่งนะคะ โอเค วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง หวานๆนะ แต่ไม่ใช่น้ำตาลแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่อง แทนน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งที่เนี่ย เขาก็จะมี ชาวนาหรือว่ามีคนที่ผลิตน้ำผึ้งอยู่ที่นอร์เวย์อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ ภาษานอสเขาเรียกว่า Honning Honning ก็คือน้ำผึ้ง วันนี้ก็จะ นำเสนอให้ดูว่ามันมีแบบไหน ก็มีแบบขวดนี่ค่ะ แบบขวดนี่ใช้สบายมาก เปิดฝา ก็มีแบบนี้ ถ้าเราไม่บีบมันก็ไม่หยดนะคะ ถ้าเราไม่บีบมันก็ไม่หยด ฝาเขาดีมากเลย อันนี้ สะดวกสบายค่ะ สะดวกสบายไม่ต้องกังวลว่ามันจะเหนียวจะหนืดจะติดช้อนจะนู่นนั่นนี่ก็คือบีบชืดแล้วก็เสร็จเลยค่ะ เรียบร้อย อันนี้คือ Honning แบบเป็นขวดนะคะ ถ้าอันนี้เขาบอกอยู่เลยนะ เขาบอกอยู่ในขวดนะว่าการใช้น้ำผึ้งเนี่ยจะต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าบางทีบางคนก็อาจจะมีอาการแพ้ เขาระบุไว้ข้างขวดเลยนะคะว่าจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าบางทีอย่างเช่นเด็กหรือว่าบางคนที่มีอาการแพ้ พวกเกสรดอกไม้หรือว่าพวกน้ำผึ้งเนี่ยก็จะต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง เขาบอกว่า Må ikke gis til spedbarn under 12 måneder ก็คือห้าม ให้เด็กที่ต่ำกว่าอายุ 12 เดือนกินนะคะ เพราะว่าต้องระมัดระวังเรื่องอาการแพ้เรื่องพวกนี้ด้วย อันนี้คือในขวดนะ แล้วบรรจุภัณฑ์อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบนี้ เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่อง เป็นกล่อง อันนี้ก็ผลิตมาจากนอร์เวย์ค่ะ ของนอร์เวย์ อันนี้เขาบอกว่า ekte honning ekte แปลว่าของจริง ของจริงๆนะคะ ของจริง ของ real ของแท้นะคะ น้ำผึ้งแท้ อันนี้ก็น่าจะ เป็นน้ำผึ้งแท้เหมือนกันในขวดนะคะ แต่ว่าที่ เล่าให้ฟังก็คือมันเป็นแบบนี้ อันนี้คือส่วนของน้ำผึ้งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะ เรื่องหวานๆของน้ำผึ้งค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ